มันต้องย้อนกลับมาถามในฐานะที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย จริงๆเวลาเราคิดถึงการท่องเที่ยวเราคิดถึงเส้นทางการท่องเที่ยวไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าเรานึกถึงภาพรวมๆไว้ก่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นระนาบมันเป็นสเคปนะครับว่าเนี่ยฉันอยากจะไปภูมิภาคเนี่ยอารมณ์นี้ฉันอยากไปทะเลก่อนแล้วค่อยมานั่งนึกถึงทะเลมันมี scope ยังไงเราไม่ได้พุ่งตรงลงไปที่ตัวภูเก็ต แต่เราต้องไปภูเก็ตเพราะเราต้องไปลงเครื่องแล้วถึงต้องลากเส้นต่อ นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือพื้นฐานความเข้าใจว่าแล้ววิธีคิดการตัดสินใจเนี่ยสมมุติถ้าเรามองปลายทางเราจะเห็นเป็นเส้นเราก็คิดว่าเราออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วมันจะดี เวลาเข้ามาเนี่ยแปลว่าเรานึกถึงนักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะ คำอธิบายง่ายสุดก็คือเขาบินลงที่ไหน คราวนี้ ต้องบอกว่า วิธีการคิดเรื่องการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนแต่ มายาคติมันไม่เปลี่ยนคือเราคิดว่าการท่องเที่ยวทำมาเป็นจุดหมายถึงว่าสร้างแหล่งท่องเที่ยวสร้างแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุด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  เนาะ
อืม
อันนี้ผมพูดแบบสามนี้เหมือนกันนะคือเป็นจุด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 เนาะแล้วก็ให้เข้าไปแล้วค่อยมาลากจุด แต่ ในกระบวนการการเกิดการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวมาก่อน
อืม
แต่มันเกิดขึ้นว่ามันตัดเส้นทางไป นะครับแต่เส้นทาง อันไหนที่มันแวะได้ซ้ายขวาแวะน้ำตกเนี่ยนะครับน้ำตกแรกๆคือน้ำตกที่อยู่ใกล้เส้นทางเลี้ยวซ้ายเจอน้ำตกนี้เลี้ยวขวาไปน้ำตกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยมันมีเป็นเส้นแล้วเราคุ้นเคยกับเป็นเส้นทางแล้วตอนนี้เราก็ทำการท่องเที่ยวแบบเป็นเส้นทางเราต้องย้อนกลับมาถามในฐานะที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย จริงๆเวลาเราคิดถึงการท่องเที่ยวเราคิดถึงเส้นทางการท่องเที่ยวไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าเรานึกถึงภาพรวมๆไว้ก่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นระนาบมันเป็นสเคปนะครับว่าเนี่ยฉันอยากจะไปภูมิภาคเนี่ยอารมณ์นี้ฉันอยากไปทะเลก่อนแล้วค่อยมานั่งนึกถึงทะเลมันมี scope ยังไงเราไม่ได้พุ่งตรงลงไปที่ตัวภูเก็ต แต่เราต้องไปภูเก็ตเพราะเราต้องไปลงเครื่องแล้วถึงต้องลากเส้นต่อ นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือพื้นฐานความเข้าใจว่าแล้ววิธีคิดการตัดสินใจเนี่ยสมมุติถ้าเรามองปลายทางเราจะเห็นเป็นเส้นเราก็คิดว่าเราออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วมันจะดี แต่วิธีคิดของนักท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยบางทีเขาไม่ได้นึกถึงเส้นยกเว้นว่ามันจะถูกโปรโมทว่าไปเส้นทางการท่องเที่ยวเส้นนี้มันก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันทำให้กระชับตัดสินใจง่ายมันก็จะเหมาะกับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งซึ่งแบบ อ่ะ เขียนรูทไว้ให้แล้วฉันจะไปตามรูทท่องเที่ยวนี้ นะครับ